หมัดอุ้ยหมัดนี้ครับถึงกับเข่าอ่อนเตะซ้ายจับยกหงายท้องตีลังกาสับศอกเข้าไปกินกันไม่ลง สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีแม่ดูชาวต่างชาติคนนี้ครับแม่มาดูมวยมีความสุขจริงๆครับเป็นการชกใน118 ปอนด์ครับคู่รองคู่เอกของรายการของปี 2558 ครับเดือนธันวาคมความมันคู่นี้ครับจักรดาว เทพเกษมนักชกฝ่ายแดงครับเดินลุยเดินลุยต่อยลำตัวโอ้ยโดนสวนนี่นะครับแม่เป็นมวยมันรองคู่เอกของรายการครับ จอมมวยจากจังหวัดสุรินทร์ครับเมืองช้างกางเกงสีแดงเนี่ย วันนั้นปะทะกับจอมฝีมือจากจังหวัดพัทลุงกางเกงสีน้ำเงินตั้งรับนะครับถอยหลังความสูงยาวก็คือปืนกลเล็กนครศรีครับพิกัด118 ปอนด์อาจารย์ธนวัฒน์วงศาสายเป็นกรรมการวันนั้นดูดิครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่จังหวะนี่แหละครับโอ้โห แม่ครบเครื่องจริงๆครับปืนกลส่วนจักรดาวนั้นเป็นมวยไฟเตอร์เดินถอยหลังไม่เป็นครับมวยเสียเปรียบรูปร่างนี่นะครับต่อยลำตัวแล้วก็มีศอกดีๆครับเดี๋ยว โชว์เยอะแยะมากมายครับด้านขวางเอ้าจะโอ้ยแม่จะเข้าไปในนี่โดนทางด้านของปืนกลปืนกลเหรอแม่จับเชือกลูกนี้เดชบุญไม่ได้ออกอาวุธครับไม่ผิดอะไรเอาขวางขวางแล้วก็ตีโอ้โหตีแล้วคาครับแทงแล้วคาหมดยกครับแม่สูงยาวจริงๆมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีครับ นี่นะครับหมัดนำสับศอกเข้าไปจักรดาวหูศอกแกดีจริงๆครับนี่แหละครับศอกเข้าไปคาปากเลยเดินลุยครับจังหวะที่เข้าในแล้ววางขวาไปอีกดอกหนึ่งสวนคืน ลุยกันสนุกครับปืนกลสูงยาวเข่าดีเป็นรองครับต้องเดินแล้วครับเดินลุยจับแล้วก็ยกเทหงายท้องตีลังกากับหลังเลยแม่ลังกาหลังเลยครับจักรดาวเอาเล่นในครับปล้ำในสอดสอดในสอดในแล้วก็สับศอกศอกขวาแล้วก็ศอกซ้ายโอ้โหปืนกลต้องออกอาวุธแล้วครับแม่ปืนกลนี่โอ้ยลูกกระสุนฝืดหรือเปล่าแต่ว่าได้เสียงเชียร์ตีเข้าไปจักรดาวโอ้ยหัวมุดนอกเชือกเลยครับเดินเข้ามาวางขวาวางขวาต่อยต่อยขวา สับศอกลุยชุดใหญ่แล้วครับเอาแล้วครับปืนกลปืนกลขวางแล้วตีเอาต่างฝ่ายต่างออกอาวุธเล่นในครับปล้ำในจับคล้องแล้วก็ตีโอ้โห แม่ตีกันหัวทะลุเชือกไป 2-3 ครั้งเลยครับเอายังลุยเล่นในกันอยู่ท้าเล่นในครับปล้ำในตีเอาจับแล้วก็ใส่เข้าไปขวางขวางตีสับศอกไหมตีอย่างเดียวโอ้โหดูกองเชียร์อ้าวเตะลูกนี้ครับแม่ไปชิดตัวเตะเอาฝากแข้งไว้ที่คอเลยเอาละครับเดินลุยใหญ่แล้วครับปืนกลอ้าวจักรดาวตั้งรับแล้วครับรับเยอะเกินไปหรือเปล่ารับเยอะไม่ได้ปืนกลก็เดินลุยแล้วครับอ้าวลูกปืน หลังเพลิงไม่ฝืดแล้วครับอัดเข้าไปใส่ก็แบบไม่โอ้โหไม่ยั้งเลยครับเอาต่างฝ่ายต่างมั่นใจทั้งสองฝ่ายแล้ววางซ้ายดันแล้วก็ตีแม่อ้าวโดนตีสวนกลับมาโอ้ยสับมือแล้วเตะเลยก็จับแล้วก็เตะสวนคืนแม่โอ้โหสุดยอดจริงๆครับสุดท้ายเสียงระฆังหมดยกต่างฝ่ายต่างมั่นใจอ้าวโอ้อาจารย์ธนวัฒน์วงศาสารรับคะแนนรวมแล้วชูมือเสมอกันไปครับนี่แหละครับมันจริงๆกินกันไม่ลงมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีครับ วางซ้ายแข้งซ้ายโดนดันปากหงายท้องตีลังกากับหลังโอ้เตะลูกนี้ครับฝากแข้งไว้ที่คอ เตะซ้ายโดนจับแล้วครับ แต่ว่าโดนสวนปักคืนมาวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ